ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม BrightRider นะฮะก็คลิปนี้เนี่ยอยู่กับช่วง พรีวิว Toy นั่นเองนะครับและชิ้นที่เราจะเอามาพรีวิวในคลิปนี้เนี่ยนั่นก็คือ DX Jikokuken Kaiji นั่นเองนะครับผมก็เป็นดาบของ Kamen Rider Durandal นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งดาบแล้วก็ตีศูนย์เลยนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยผมอัดต่อจากตัว พรีวิว DX Sabera เลยนะครับก็สามารถไปรับชมกันได้นะผมลงคลิปพร้อมกันนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามาพรีวิวเจ้าตัวดาบของ Durandal กันเลยดีกว่านะครับก็เหมือนเดิมนะครับมีอัปเดตนะในวันที่ สิบเจ็ด นะครับผมก็คือวันที่มันเปิดตัวเลยนะครับเกี่ยวกับการปิดรับออเดอร์รอบแรกนะครับผมตอน สิบโมงของวันที่ สิบแปด นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะปิดรับออเดอร์ในส่วนของรอบแรกแล้วนะครับก็ต้องรอรอบสองนะสำหรับใครที่กดไม่ทันนะครับเพราะว่าไอ้สองชิ้นนี้เนี่ย Sabera กับ Durandal เนี่ยมันค่อนข้างได้รับความนิยมแบบเยอะนะครับผมก็เลยปิดไวนะครับประมาณนี้อ่ะก็มาดูกันที่รูปแรกนะครับผมรูปโปรโมทรูปแรกก็จะเป็นตัวของ Rider Durandal นะครับแล้วก็ตัวดาบนะที่เป็นในโหมดตีศูนย์นะครับแล้วก็ตัว Wonder Ride Book นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยพลังเนี่ยมันจะใช้เกี่ยวกับท้องทะเลนั่นเองนะก็ตามชื่อหนังสือเลยนะครับ Ocean History นั่นเองนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับท้องทะเลนั่นเองอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ตัวของ Rider เองเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะอ้างอิงดีไซน์มาจากวานเพชฌฆาตนะครับเพราะว่าธีมสีเนี่ยมันใช่เลยนะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรดีไซน์หัวเนี่ยคือแบบใช่เลยนะเห็นไหมเกาะไหล่ก็แบบเออดูดูแบบใช่เลยอะวานเพชฌฆาตชัดๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของใบหน้าก็จะเป็นแบบคล้ายๆ จีศูนย์ด้วยนะเออสามงามตรงเนี้ยนะครับก็สวยดีแล้วก็มากันในส่วนของรูปแรกหรือว่าขั้นตอนแรกก็เป็นเกี่ยวกับลูกเล่นแปลงร่างนะครับก็เหมือนเดิมกด Wonder Ride Book นะครับเปิดหน้าแรกเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะพิเศษกว่าดาบเล่มอื่นๆหน่อยตรงที่ว่ามันเสียบตัว Wonder Ride Book เข้ากับดาบแล้วเนี่ยก็คือเราจะดึงตัวปลายดาบออกนะครับผมจากที่มันเป็นโหมดดาบอยู่เนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นโหมดตีศูนย์นั่นเองนะครับแล้วมันก็จะเล่นเสียงแปลงร่างนะซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอแบบรีวิวแบบเขาเรียกว่าอะไรเสียงแล้วก็พวกความหมายอะไรตอนของมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจิกของเพื่อนมารีวิวนะไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้พีไปนะแต่ว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวจิกของมันเอานะครับอ่ะแล้วก็มากันในส่วนของภาพที่สองหรือว่าขั้นตอนที่สองอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นเกี่ยวกับไม่เชิงถ้าไม่ตายนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบลูกเล่นตอนวาร์ปมากกว่านะก็มันดูเยอะนะแต่ความจริงมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับก็เป็นการถอดในส่วนของปลายตีศูนย์ออกแล้วก็เสียบกลับไปที่ก้านดาบใหม่นะครับมันก็จะเป็นการเล่นเสียงนะครับก็มันจะเปลี่ยนแบบเขาเรียกว่าอะไรเล่นได้ทั้งโหมดตีศูนย์แล้วก็โหมดดาบเลยนะครับแค่แบบดึงชักเข้าชักออกแค่นี้เองนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับอันนี้ก็น่าจะดึงสามทีมั้งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมั่วนะครับอะไรกูนะแล้วก็มากันในส่วนของภาพที่สามหรือขั้นตอนที่สามอันนี้ก็เขาจะบอกว่าเหมือนเดิมนะครับตัว Wonder Ride Book ของ ตัว Durandal เนี่ยจะแตกต่างจาก Wonder Ride Book ชิ้นอื่นๆนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูภาพด้านล่างนะเพราะว่ามันจะสามารถซูมดู detail ได้นะครับอ่ะภาพที่สี่นะครับผมก็เหมือนเดิมเอาไปเล่นกับตัว Seiken Sword Diver ได้นะครับเป็นสล็อตกลางนะครับจะเหมือน Sabera เลยที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์ทั่วไปที่มีแบบในโลกจริงๆนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่ะนี่นะครับผมก็เรามาซูมดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ Jikokuken Kaiji นั่นเองนะครับผมชื่อแม่งอ่านยากเหลือเกินนะครับก็อันนี้จะเป็นในรูปแบบของตีศูนย์ก่อนนะครับก็ด้านบนตรงนี้เนี่ยไอในส่วนของปลายดาบเนี่ยมันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรขอบขอบมันจะเป็นแบบสีเหลืองด้วยนะแล้วก็ไอตัวตรงกลางเนี่ยนะมันจะคล้ายๆเรดาร์นะครับผมที่ในส่วนของตีศูนย์เนี่ยจะเป็นการเล่นสีเฉดสีฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของปลายดาบที่เป็นดาบปกติจะเล่นแบบออกชมพูหน่อยนะมันไม่เชิงแดงนะครับออกไปแนวชมพูชมพูมากกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของก้านดาบเองเนี่ยในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะตูดดาบนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Durandal ด้วยนั่นเองนะครับตัวด้ามจับไม่ค่อยมีอะไรมากนะไม่ค่อยมีอะไรน่าว้าวเท่าไหร่นะครับอ่ะต่อมานะครับจะเป็นในโหมดดาบนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะก็อย่างที่บอกไปเนาะก็จะคล้ายๆเรดาร์แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบโหมดตีศูนย์มากกว่านะโหมดดาบมันคือแบบเรื่องนี้มันใช้ดาบกันหมดเลยอะแต่นี่มันใช้ตีศูนย์นะคือแบบโคตรเท่นะครับผมแล้วคือวาร์ปได้ด้วยนะเออแล้วก็ไกดาบจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะก็ตัวนี้จะดูแบบสะอาดสะอาดหน่อยนะจะดูไม่รกเท่าของ Sabera นะครับแล้วก็รูปพวกนี้ก็ได้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็ขอข้ามไปเลยเนาะแล้วก็ต่อมานะครับผมตัวของ Wonder Ride Book นะครับจะมีชื่อว่า Ocean History หรือว่าเรื่องราวแห่งท้องทะเลนั่นเองนะครับผมก็มันจะมีแบบสัตว์ในท้องทะเลมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นโลมานะครับเต่าวาฬเพชฌฆาตแล้วก็พวกเนี่ยพวกหอยอะไรพวกนี้คือเกี่ยวหมดเลยนะครับปลากระบงกระเบนนะนี่นะฮะปลาหมึกนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับสล็อตกลางนะก็ภาพที่เขาทำมาก็ดูสวยดีนะครับเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตะวันกำลังจะตกดินด้วยนะครับผมสวยดีนะฮะแล้วก็ในส่วนของหน้าปกหนังสือเนี่ยเป็นสีดำเนาะแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นการโรยกากเพชรด้วยแหละแล้วก็เขาเรียกว่าสันหนังสือเป็นสีขาวนะครับผมเนี่ยเห็นไหมดีไซน์มันจะคือมันจะไม่เหมือน Sabera เลยนะครับอันนี้มันจะต่างกันเลยนะมันจะคล้ายๆกับเขาเรียกว่ากงกงจักรอะไรสักอย่างเลยนะเห็นไหมมันจะเป็นวงกลมเลยนี่นะฮะ วงกลมแบบไม่เต็มใบเท่าไหร่นะครับผมอ่ะด้านในนะครับพอเปิดออกมาแล้วเนี่ยก็อันนี้นะคือมันจะเป็น skill ของไอตัว Durandal แล้วก็คือการวาร์ปนั่นเองนะครับก็มันจะเป็นคล้ายๆเรดาร์นะครับเวลาตอนที่มันกำลังวาร์ปเนี่ยถอดปลายดาบมาจะเป็นเสียงแบบคล้ายๆเรดาร์แบบกำลังสแกนอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นะสแกนรอบๆนะครับก็จะมีสัตว์แบบพวกในท้องทะเลนะครับผมประมาณนี้นะมีหลากหลายชนิดเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ดีไซน์นะนี่นะครับผม ก็สวยดีนะเออ ตัวนี้นะครับอ่ะแล้วก็มาถึงในส่วนของหน้าไรเดอร์นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกจริงๆว่ามันสวยกว่าซาเบล่าเยอะเลยนะครับด้วยความที่ว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอะการเล่นเฉดสีมันแบบเหมือนอยู่ในน้ำมาอยู่ในทะเลอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการแบบเขาเรียกว่าใส่ความผิวของแบบคลื่นน้ำอะไรไปด้วยนะครับผมก็เลยดูสวยดีนะครับ แล้วก็บวกกับไรเดอร์แม่งเท่อีกนะครับผมคือโอ้ชิ้นนี้นะครับผมก็ใครพีทันก็แนะนำนะครับถึงแม้ว่าซีรีส์มันจะไม่ได้สนุกมากนะแต่ว่าก็ดีไซน์ไรเดอร์มันสวยดีนะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้มันจะให้เห็น detail ของปลายดาบแยกนะครับผมนี่นะ detail โดยรวมนะครับนี่นะฮะ อ่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าตอนของจริงออกมาแล้วเนี่ยมันเอาไปเสียบกับก้านดาบอะไรยังไงนะครับผมนี่นะฮะ อ่ะก้านดาบก็อย่างที่บอกไปนะไม่ได้มีอะไรว้าวมากนะครับ นี่นะฮะก็คือดาบแบบก้านดาบแบบโง่ๆเลยนะครับผม คือถ้าไม่ใส่ไอตัวปลายดาบนี่แม่งแบบ อะไรก็ไม่รู้อะนะตัวก้านดาบนะครับประมาณนี้ก็มาดูกันในส่วนของราคานะครับก็ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เยนนะจะเท่ากับตัวของ DX Sabera เลยนะครับผมแล้วก็จะวางขายในเดือนเดียวกันเลยนะครับผมกับตัว Sabera ก็คือเดือนสิงหาคมหรือว่า August นั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ product กันสักนิดนึงละกันนะครับผมก็ของที่ให้มานะจะมีตัว ดาบนะครับผมน่าจะเป็นก้านดาบนะแล้วก็ตัวรวมถึงตัวปลายดาบด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ Ocean History Wonder Ride Book นะครับผมหนึ่งชิ้นแล้วก็ตัวของใบคู่มือนั่นเองนะครับอันนี้ความจริงมันไม่ต้องบอกมาก็ได้นะอ่ะแล้วก็อันนี้เลยอันนี้หลายๆคนน่าจะอยากรู้นะครับก็คือตัวของ Product Size นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแล้วก็สูงที่ห้าสิบแปดเซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ลึกแปดเซนนะครับคือตัวนี้เนี่ยโคตรโคตรของโคตรสูงนะครับผมคือน่าจะเท่าๆกับดาบบัตเตอร์เลยมั้งนะก็ต้องรอดูนะแต่ว่าอันนี้ยาวกว่าซาเบล่านะซาเบล่านี่สี่ร้อยห้าสิบห้านะครับสี่สิบห้าเซนแต่อันนี้ล่อไปห้าสิบแปดนะครับผมก็คือแบบ เกือบสิบเซนอะนะแล้วก็ตัว Wonder Ride Book ก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ของไม่ลงอะไรมากนะเพราะว่าทั่วไปนะครับผม แล้วก็วัสดุนะครับตัวของดาบเนี่ยจะเป็น เอ บี เอส นะแล้วก็ พี วี ซี นะครับแล้วก็ตัว Wonder Ride Book จะเป็น เอ บี เอส แล้วก็ พี พี หรือว่า Polypropylene นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นฐานเนาะประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะกันนะครับผมเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงท้ายของคลิปกันเลยดีกว่านะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการพรีวิว DX Jikokuken Kaiji นะครับก็ตัวนี้เนี่ยผมเอาจริงตอนแรกผมไม่ชอบนะแต่พอแบบเออมานั่งพรีวิวมานั่งพูดเออแม่งชอบอ่ะสงสัยต้องโดนแล้วมั้งเนี่ยเออแต่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว คงรอแบบจิกของเพื่อนมารีวิวนะครับแต่ว่ามีลงช่องแน่นอนนะสำหรับคลิปรีวิวตัวนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบดีไซน์หรือว่าชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคู่สองพี่น้องนี้อยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้จัดๆไปเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยน่าจะคุ้มกว่าไซเบร่าด้วยซ้ำนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Channel นั่นเองนะครับผมก็ คลิปหน้าจะมาพรีวิวหรือว่ารีวิวอะไรก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ